สวัสดีครับทุกท่าน พบกับ Senor Rosa อีกเช่นเคยใน อี พี ที่สิบ หลายท่านบอกว่าอยากให้ซินยอเอากุหลาบโทนสีเหลืองมาทำคลิปบ้าง แล้วมันโชคดีมากที่น้องคนหนึ่งกำลังให้ดอกอยู่พอดี เลยจับมาทำคลิปซะเลยครับ น้องมีชื่อว่า Yellow Fair Yellow Fair เป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยหนามน้อย ใบมีสีเขียวเข้ม แน่นอนว่าหากเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ย ส่วนสูงโดยรวมของน้องก็จะไม่เกินสามไม้บรรทัด ดอกของน้องมีสีเหลืองเข้มบานทน แต่เมื่อดอกบานแก่ดอกก็จะค่อยเปลี่ยนเป็นสีขาว ทำให้ในหนึ่งช่อก็จะมีโทนเหลืองเข้มเหลืองอ่อนและขาวครับ ออกดอกเป็นพวงและให้ดอกดกรอบดอกปานกลาง ซึ่งซินยอจะให้ระยะรอบดอกสามระยะ หนึ่งไว้สองปานกลาง และสามคือช้า ยกตัวอย่างพวกรอบดอกไวได้แก่ บิชอป มาโซรัก ปินเซสซากุระ ลุยฟิลิป และอีกมากมาย รอบดอกปานกลางคือ ดับเบิลดีไลฟ์ ออเรนลีวา หาออก มงคล Yellow Fair เป็นต้น และสุดท้ายพวกรอบดอกช้า อาทิเช่น Spirit of the Freedom และ Lady of Shalott ยิ่งนางคนนี้นะซินยอรอกันจนเหงือกแห้งแตกระแหง กว่าจะได้ชมดอกนาง เหมือนได้ดูดอกปีละครั้งอย่างไงอย่างนั้นเลย แต่ก็ช่างเธอปล่อยนางไปก่อนอยากจะทำอะไรก็ทำ ว่ากันต่อด้วยเรื่องของน้อง Yellow Fair เนื่องจากว่าน้องให้ดอกพวงเป็นจำนวนมาก ผู้เลี้ยงจะต้องอาศัยการพักดอกน้องบ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นต้นจะโทรมเวลาออกดอก ดอกก็จะไม่สวย ที่สำคัญหลังหมดรอบดอก ก็ทิ้งระยะสักหน่อยก่อนทำการตัดแต่ง เพื่อให้น้องได้สะสมอาหารหลังจากนั้นจึงค่อยตัดแต่งกิ่ง น้องจะได้มีพลังในการเบ่งยอดเบ่งกิ่งกระโดง ส่วนอุปสรรคในการเลี้ยงก็มีนะ โดยน้องเป็นกุหลาบสีเหลือง ตามสไตล์ของสีเหลือง สีส้ม สีม่วง หรือสีประหลาดประหลาด จะไปสวรรค์ได้ง่ายกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ดูแลเรื่องดินปลูกให้ดีนิดหนึ่งส่วนเชื้อราน้องทนต่อรามากพอตัวครับ แต่ไม่ทนมือทนเท้าพวกเพลี้ยไฟ ชอบกันเหลือเกิน แต่ก็ถือว่ายังพอดูได้กว่าพวกกุหลาบสีขาวที่โดนเพลี้ยรุม จะดูไม่จืดจนต้องตัดดอกทิ้งก่อนบานเลยละ กลุ่มผู้เลี้ยงสีขาวจะทราบดี Yellow Fair เลี้ยงไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ก็ถือว่าทนและถึกมากแล้วสำหรับกุหลาบตระกูลสีเหลือง ฟังให้ชัดนะครับ เป็นมือใหม่ใจต้องนิ่งนิ้วกับตาก็ต้องนิ่งด้วยเหมือนกัน เวลาดูไลฟ์สดก็ท่องไว้นะครับ ขันติจ้า ขันติ หรือหันไปดูสมีไม่ก็พยากรณ์ก็ได้ ความอยาก เอฟ จะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซื้อเมื่อพร้อมจะได้ไม่เป็นภาระ เป็นยังไงบ้างครับกับน้อง Yellow Fair ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้แน่กดกระดิ่งกระรุงกริ้งให้ซินยอด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ ขอบคุณครับ